สวัสดีค่ะ พบกับช่องหัวหน้าน้อย Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาเปิดบ้านอีกครั้งหนึ่งแบบละเอียดมากเลยบ้านคำผุนร่วมมิตรนะคะ บ้านเลขที่ 89/3 ค่ะ นี่เลยบ้านของน้องดีมเองนะคะ น้องดีมกับคุณพ่อวิทูลจะอยู่ด้วยกันมัน 3-4 คนนี่แหละค่ะ บ้านหลังใหญ่ใหญ่อยู่ 4 คนหนึ่งพี่น้องค่ะ <laughs> นี่ค่ะ เนื้อที่บ้านกับประมาณ 12 ไร่อีพ่อบอกว่า 12 ไร่ มากกว่าสียาวออกไปทั้งในด้วยค่ะพี่น้องค่ะ นี่นะคะ บริเวณหน้าบ้านก็จะมีแท่นศาลพระภูมินะคะ อยู่หน้าบ้านแล้วก็จะมีโรงจอดรถ อันนี้จอดปกติมันจอดได้ประมาณ3 คัน แต่พ่อมอเตอร์ไซค์มาจอดด้วยก็3 คันอยู่นะ <laughs> ได้มอเตอร์ไซค์ด้วยคันหนึ่งค่ะ เดี๋ยวมาดูรถประจำน้องดิแค่เซนเซอร์มาได้ไหม นี่นะคะ รถสุดรักสุดหวงของคุณพ่อวิสูตรเองนะคะ Fortuner จ้า คันนี้ไงพี่น้อง คันนี้นี่หลายบาทเด้นี่นั่นหลายบาท <laughs> เป็นหนีเบอร์สุคันค่ะว่าวิ่งอย่างไรค่ะ อันนี้ก็เป็นหนีค่ะคุณพ่อค่ะนั่งหัวอยู่ค่ะ ว่าลูกถ่ายคลิปอีหยังบ่ฮู้ถ่ายอีกแล้วตีแล้วก็จะถ่ายอีกแล้วตีนะคะ ช่องน้องดีเองนะคะ ถ่ายเองค่ะ ช่องคุณพ่อโดนปิดไปแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ บริเวณหน้าบ้าน บ้านหลังนี้ ทำเมื่อตอนหนูอยู่ประมาณปีหนึ่งใช่ไหมน่าจะปีหนึ่งเนาะ หมด ประมาณอยู่ปีตอนนั้นดั้งแหมบอยู่เลย
ตอนนี้
ประมาณ ตอนที่โครงบ้านตอนนี้ก็ดั้งแหมบอยู่เหมือนกัน โครงบ้านก็ประมาณ2 เกือบ 3 ล้านนะคะ แค่โครงนะไม่รวมเฟอร์นิเจอร์นะคะ ก็ใช้เงินสูงพอสมควร นะคะ ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงหมอลำเลยนะคะ ทุกคน เก็บหอมรอมริบเอาค่ะพี่น้องคะ แต่ว่าก็ไม่เงินดีเงินดีพอนะคะแล้วเฮ็ดเองนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นบริเวณ อันนี้ คุณแม่จอมรีสรรสร้างเองเลยค่ะคอกหมานะ <laughs> หมาอยู่ ตอนนี้มีกี่ตัว4 ตัวนะคะ อยู่ในบ้าน4 ตัว อันนี้ก็จะเป็นห้องแถวที่คุณพ่อเพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่ตอนช่วงโควิดเนาะ
ทำเพื่อใส่อะไรนะฮะอันนี้
อันนี้ พ่อบอกว่าเอาไว้เก็บข้าว
เก็บข้าวนะฮะ
เก็บของอะไรก็ได้นะคะ มันเป็นห้องเก็บอุปกรณ์นั่นแหละ อันนี้ก็เป็นห้องน้องฟุก มีมินิมาร์ทด้วยนะเปิดวงเราจะมีมินิมาร์ทด้วยเราทำมินิมาร์ทด้วยนะคะตัวนี้จะเป็นโรงซ้อมเต้น
ห้องซ้อมนะครับ
โรงซ้อมแล้วก็โรงเก็บรถด้วยค่ะ ตอนนี้รถของเราก็มีอยู่รถบัส2 คันรถตู้คันหนึ่ง อ่ะเป็น3ใช่ไหม รถบัสนี่ก็ น่าจะ หลายบาทอยู่นะ รถของที่พ่อชื่อพ่อดีมเลยนะคะ ก็จะมีอยู่ประมาณ 4-5 คันนะคะ 4 คันเอารถดีมันหายไปไหน
ก็นี่ไง
อยู่นี่นะคะรถประจำตำแหน่งหนู
อ่ะ ชมรถ
รถประจำตำแหน่งดีม
ประจำตำแหน่งนะฮะ
นี่
สปอนเซอร์ผู้ไม่เคยจ่ายตังค์
ใช่แล้วนะคะ
แปว
จะมาได้สปอนเซอร์เด้ ได้สปอนเซอร์ได้พี่น้องค่ะเซรั่มดีวันนะคะตอนนี้
นางเอกดีมนางยุใสครับพาไปชมนะครับหม่องนางอ่ะต้องบอกว่าหม่องนางเลย
นั่งอยู่ไหนวะตีนั่งอยู่ข้างรถอยู่แล้ว อันนี้มันก็สิเปิด ก็คือเราจะเคลียร์ของออกหมดแล้วก็ อยู่ข้างบนนี้ไม่ต้องเปิดก็ได้หรอกของเยอะนะคะ
โอเค
นี่ดิมนั่งอยู่รถคันนี้ อันนี้ก็เอาไว้แก้ของค่ะ นี่แล้วพวกนี้เห็นแล้วยัง ท่านผู้ชมเห็นหรือยังพวกนี้ก็จะเป็นโรงซ้อมเต้นนะคะตัวนู้นก็จะเป็นห้องครัว เห็นห้องครัวไหม อยู่ตรงนู้นค่ะ ห้องครัวตรงนี้มันก็จะเป็นโต๊ะเนาะพวกโต๊ะ เวลาแดนเซอร์มาซ้อมเต้นก็จะมีแบบ เขาจะนั่งกินข้าวเรียงกันแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นห้องครัวใหญ่ ที่เราใช้ ทำกับข้าวจริงอยู่ในนี้เลย
เลี้ยงคนเป็นร้อย
ใช่ มีแม่ครัวอะไรครบเลยบางวันดิงก็มาทำด้วยนะคะ
บางวันนะฮะ
บางวันตื่นไม่ทันก็นอนค่ะ แต่ก็ตื่นมาซ้อมเต้นอยู่ได้ออกกำลังกาย นี่นะคะ ก็จะเป็น
แต่ว่าที่เห็นแปลกตาคือตรงนี้ฮะไม่รู้ว่าวงอื่นพี่น้องจีเฮ็ดคือเฮาบอแต่ว่าวงเฮานะครับแดนเซอร์ทุกคนแบบนี้ครับ
โรงรถ
น
ตัวนี้เป็นกระดานี่เบนอันนี้พี่นิกคิดพี่นิกคูนิกนะคะคิดเลย
เพื่อความสะอาดนะฮะอันนี้คือสื่อของแดนเซอร์แต่ละคนนะครับไก่งวงน้องวายพีพีน้องเอแล้วก็น้องอะตอมนะครับเป็นสื่อวันจันทร์นะครับรับความสะอาดเบิดสำนักงานนะครับ
แบบเป็นเบน ตัวนี้จะเป็นห้องพักของหมอลำ
อันนี้คือจะเป็นห้องนอนของหมอลำเป็นบ่ครับ
แมนค่ะ หมอลำบางคนอาจจะไปนอนไอ้ห้องแถวข้างหลังก็ได้แล้วแต่แล้วก็มีห้องน้ำ2ห้อง
ครับ แต่ส่วน
ตัวนี้นะคะ
นี่ห้องน้ำนะครับ
แล้วก็เก็บ พวกเก็บเหล็กอะไรประมาณนี้แหละ
ว้าวนะครับคันโบโควิดนะครับแต่ที่บ่ค่อยจะมีเวลานะครับทาสีใหม่นะครับทาสีใหม่
อันนี้ทาสีใหม่แล้วหรือเปล่า ไปทางนี้ได้ไหม
อันนี้ลงมือทำเองจะ ด้วยพ่อวิทูลเองเลยนะครับผม
พ่อพี่ทูลแกไม่มีอะไรทำแกก็
ทำเองเลยนะครับนี่
หาอะไรทำนะคะ
แมนครับ
มาว่าอยู่บ้านจะซื้อมันก็เซ็งเนาะ
ครับพี่น้อง อ่ะ
อันนี้บริเวณหลังบ้าน ถ่ายนี่ทางนี้ก็จะกว้างอยู่นะคะ หลังบ้านเราก็จะเป็น ห้องแถวกับห้องตัดชุดนะคะ
ทำไมต้องล็อกทุกครั้งด้วยล่ะครับนางเอกดีม
เดี๋ยวแม่ด่า
เดี๋ยวแม่ด่านะฮะ
แม่บอกว่าเดี๋ยวมาถูกนะ
แม่รู้แม่ด่าตาย
ตายหาเนี่ย
<laughs>
ตัวนี้บริเวณหลังบ้าน ไอ้ตรงนี้เขาจะเอาไว้ทำอะไรนะพวก ซ่อมอุปกรณ์เนาะเป็นโรงซ่อม
ซ่อมแซมนะครับอุปกรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่นี่ครับผม
เนื้อที่ข้างหลังบ้านนี่คุ้นๆไหมคะ คุ้นๆว่าค่ะ เป็นหมองที่ว่าซ่อมใหญ่แล้วก็หมองปิดวิกเนาะ
ดีไม่ดีโอกาสนะฮะอาจจะมีโอกาสที่จะได้เปิดวงถ้ามีโดมหรืออย่างในอนาคตนะครับพี่น้อง
ใช่
ถ้าโควิดบ่มา
พ่อมีพ่อวางแผนอยู่ว่าจะมีทำโดมถ้าไม่มีโควิดก็คือน่าจะได้ทำแล้วนะ <laughs> ตอนนี้ก็ อยู่ไปแบบนี้ก่อนนะคะมีเงินค่อยทำ
โอ้เห็นบ้านหลังหนึ่งงามๆนะบ้านผู้ใดนั่นครับ
มุ่นมาค่ะ
ครับผม
บ้านในคอร์ดค่ะ
บ้านตลกคอร์ด ไอ้
เรามักอยู่จังซัดเอ๊ะไปเบิกบ่
ยะ แมนครับเอาลองไปสอกเบิ่งนะครับ
เราอยู่หันบ่ล่ะ
อาจจะอยู่ครับ
ไอคอร์ด
บ่อยู่ได้นี่
บ่อยู่
บ่อยู่ว่าเป็นหยังครับผม
บ่อยู่เป็นหยังเนาะบ่ต้องกวนเขาแล้วดอก
ครับ ครับพี่น้อง
ตรงนี้อยากเปิดให้ดูอยู่นะมันเปิดได้ไหมเนี่ย
เปิดไม่ได้ครับผมพ่อปิดไว้แล้วฮะ
ก็ปิดไปแล้วเหรอ ตัวนี้จะเป็น พวกเก็บชุดนะคะ
ครับ
เก็บชุดแล้วก็ห้องตัดชุด
ครับ
ประมาณกี่ล็อกเนี่ยมัน10 กว่าล็อกนะคะ
แล้วห้องเก็บลำโพงนะครับไม้อัด
มีลำโพงด้วย พวกฉากอะไรพวกนี้ใช่ไหมอยู่ในนี้หมด
ใช่ใช่ครับ
อันนี้ก็จะเป็นห้องแดนเซอร์ นี่เลยห้องแถวห้องพักหนึ่งนี่นอนได้หลายคนอยู่นะ
ฮะ มีทั้งหมด6ห้องต้องบอกพี่น้องครับ6ห้องยาว
6 ห้อง แม่นค่ะโชว์ถ่ายไปคุณเลย6ห้อง
นี
ห้องห่นึ่งก็จะมี2ล็อก2 3 3ล็อกนะคะ1 2 3คือล็อกหมดแล้วใช่ไหม เดี๋ยวล็อก
เปิดได้ครับเปิดได้
มีงูป่ะนี่
มีแต่กับแก่ครับ
อีหลีบ่
อีหลีครับกับแก่ตัวซ้ำหัวนี่แหละ
อ๋อบ่เปิดดอกสนะย่าน
เปิดโลดพี่น้องอยากเบิ้งนะครับมื้อนี้ถือว่าจ้อลึก
ห้องหนึ่งใครอยู่บ้าง
กับหัวหน้าน้อยห้องหนึ่งเป็นครูนิกนะครับแล้วก็แม่บัวตูมนะครับจอบคือยังหาอียังแท้
เธอบอกว่ามีกับแก่เนาะเขาไปย่านเนาะ
นี่แหละครับพี่น้องย่ำหมอลำมาอยู่นะครับทุกคนบ่ได้มีการตั้งหลักนะครับตั้งตัวแต่อย่างใดนะครับอยู่ๆก็ได้พักวงเนาะถือว่าได้พักวงเลย
อันนี้บางคนก็เก็บของออกไป
นะครับ บางคนก็เก็บของไปแล้วของบางสิ่งบางอย่างก็เลยจังหกอยู่นะพี่น้องคือยัง
เหมือนบ้านร้างเลย
ครับ เพราะว่าต่างคนก็ต่างกลับบ้านโดยกระทันหัน
ห้องแรกผ่านไปห้อง2ห้อง3ห้อง4ห้อง5 6ก็จะเหมือนกันนี่แหละค่ะ
มันเหมือนกันครับ
ประมาณเหมือนกันนี่แหละห้องหนึ่งนี่ก็จะอยู่ได้ประมาณ10 กว่าคน
อนาคต
อนาคตข้างหลังก็จะทำเป็น ที่ผ่อนคลายนะคะ ที่ผ่อนคลายของแดนเซอร์แดนเซอร์แบบว่าอยากได้อย่างเงี้ย อันคนในวงลูกน้องในวงคนบอกว่าหัวหน้าดีมอยากได้ สนามวอลเลย์ สนามวอลเลย์หรือสถานที่ออกกำลังกาย ดีมว่าดีมจะมีแผนทำอยู่แผน นำเสนอผู้บริหารนะคะ นี่ค่ะแต่ก่อนก็เป็นไอสนามวอลเลย์นะตรงเนี้ยแต่ว่า มันยังไม่ค่อยมาตรฐานนะคะดีมจะทำอยู่ ถ้าแบบมีตังค์เนาะแต่ช่วงนี้โควิด ไม่ค่อยอำนวยความสะดวกเลยโควิดบ่หนามีเลยนะพี่น้องเนาะ มันเป็นอีหยังที่แย่มากสำหรับหมอลำแล้วก็อาชีพต่างๆนะคะ ก็คือเฮ็ดให้ทุกอย่างนี่ หยุดหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสถานบันเทิงการทำงานนะคะพวกการเรียนอะไรเงี้ยคือหยุดได้หยุดหมดเลย เป็นอะไรที่แย่มากจริงๆนะคะ ช่วงนี้ก็น่าจะได้วัคซีนกันน่าจะครบแล้วล่ะมั้ง 50% ได้หรือยัง
ยังครับผม
ยังใช่ไหมคะทุกคนต้องไปฉีดนะ อนาคตมันคุ้มกันได้อยู่นะคะถึงไม่ถึง 100% แต่ว่าเราก็ไม่มีภูมิคุ้มกันน่าจะดีกว่าไม่มีเนาะ หลังบ้านก็จะเป็นแบบโล่งๆตัวนี้อาจจะทำโดมได้นะคะ โดมเวลาไปซ้อมเต้นอ่ะมันจะได้ไม่ร้อนนะคะ ลูกค้า <laughs> เลยจริงๆเข้ามาลูกค้าตอนนี้
อ่ะ โอ้ฝั่งนี้สวยมากๆเลยครับดูจากฝั่งนี้
สวยไหม เนื้อที่พ่อบอกว่าเนื้อที่ประมาณ12 ไร่
โดยประมาณครับแต่จะเป็นยาวๆเนาะเนื้อที่เป็นยาวๆครับ
เป็นยาวไปอีกข้างหลัง
ครับ
ยังมีอีกนะ
นี่ก็จะ
ช่วงนี้นางเอกพิมก็ ไม่ได้ทำอะไร
ขาย อะไรบ้างนางเอกเดียวโฆษณาหน่อยไม่จะเป็นนางเอกบาส
เอามา ลืมเอาครีมมา เดี๋ยวว่านั่งตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้คือดีมกับน้องเป็นคนชอบมานั่งเล่นมากนี่กับเบียร์ป่ะเนี่ย ตรงนี้เนาะ นี่นะคะพูดถึงธุรกิจน้องดีมเนาะ พูดถึงธุรกิจน้องดีม ช่วงนี้ดีมก็ขายกระเป๋านะคะแล้วก็ เป็นตัวแทนขายประกันด้วยแล้วก็ขายอาชีพจ๊อบจิ๊บเจ็บนะคะ พวกแบบว่า ขายเบอร์ทองขายอะไรอย่างนี้นะคะลูกค้า ใคร อยากอุดหนุนนางเอกหมอลำคนนี้ก็สามารถอุดหนุนได้ทางหน้าเฟซนะคะแล้วช่วงนี้มีโปรเจกต์ไหนก็คือพี่บาสเขาจะทำครีมค่ะทำครีมกันแดดไมเดียนะคะตอนนี้ก็คือผลิตออกมาเรียบร้อยแล้วหลอดละ290 บาทนะคะส่วนเซรั่มน้องดีมที่ติดอยู่ข้างรถดีมทำมานานแล้วแหละ แต่ว่ายังไม่ได้ค่อยได้ตีการตลาดเนาะแต่ว่ามันใช้ดีจริงๆนะคะของดีมมัน250 บาทค่ะ ใครสนใจสามารถสั่งได้นะคะ เฮ้ย
อ่ะ
เมื่อย
เมื่อก็ปิดคลิปครับนางเอกดีมครับผม
เมื่อย
ช่องใหม่ๆนะช่องใหม่ต้องบอกพี่น้องแฟนคลับคำบุญมีสุคนว่าช่องเดิมหายไปไหนเพื่อสงสัยอ่ะ
คลิป ค่ะ
นางดีม
ช่องเดิมเขาบอกว่าช่องคำผุนร่วมมิตรOfficial นะคะที่บอกว่าโดนปิดเพราะว่ามันมีการละเมิดลิขสิทธิ์เนาะ
ครับ
หรือว่าโดนลิขสิทธิ์หรืออะไรหรือว่าทางช่องใหญ่เขาเหมือนเขาแจ้งอย่างเงี้ยว่าเราเอาของเขามาแต่ที่จริงหนูก็ไม่ได้เอาของเขามานะแต่ว่าอาจจะมีเป็นส่วนเพลงนิดนึง นิดนึงแบบว่าเพลงแทรกเข้ามาในคลิปเวลาเราเปิดเพลงหรือว่า เพลง cover อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะโดนหนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไรนะคะ แต่ว่าเขาแจ้งมา
อาจจะได้คืนหรือไม่ได้คืนนะฮะแต่นี่คือช่องใหม่ของเราช่องอะไรฮะ
ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ช่องหัวหน้าน้อย Channel ค่ะ ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะทุกคน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หน่อยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าว่าดีมจะมาทำอะไรให้ดูนะคะ อาจจะมีเซอร์ไพรส์แฟนคลับแฟนหมอลำทุกๆคนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ฝากกดติดตามหน่อยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ